อ่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซี่กกอกนะคะ เราก็มาดูว่ามันจะพาทำอย่างไร
บอกคุณมุดดูเลย ต้นคูณ ได้แล้ว
เอางานนี้บดมืดเอาแต่พูนมาเลือกเอางานนี้
เออเอาแค่นั้นแหละ
แล้วว่ะ
โอ้ยเส้นสั่นโอ้ย
ฮะ
เส้นเดียวกันไง
กระเดียมมันหาด มันสั่นโพดบอกกระเดียมมันหาดกันเลยส่งกระตก้เสด็จ
โอ ยบ่ขาดผมบ่ดึงแห้งกว่านั้น
ลองลองใช้คนดึงมาไหวไหมลองใช้คนดึงไหวไหม
มันเป็นถ้าดึงกระชากคือ
อ่าลองใช้คนดึงดิ
เอา มันทำกันนี่
ลองลองใช้คนดึงดิ
เศร้าเศร้าเศร้า
ป้า
มันบ่ขึ้น
มันเจ็บแอว
เจ็บแห้ง
มันบ่ได้แล้ว
มันบ่ขึ้น
เจ็บ
มันไม่ขึ้น
เจ็บแห้งไว้ตดเนี่ยไรไม่ทำกันนี่
ย่า
เจ็บแห้งไว้ตด นี่มาเสือแดงแค่นี้
หนักมากเลย เอฟ ซี มันใช้แรงคนไม่ได้
ไปที่ละเส้นไหม
ต้อง
ฮะ
เอาเส้นยาวดันไป
ใช้แรงรถไถนะคะ
เส้นยาวดันไป เส้นยาวดันไปเส้นนี้มันเส้นสั่น
ดันดันใจกูบ่ฮู้บ่กูเอาออกเอามา
เส้นยาวดันดึงไป เส้นยาวดันไปข้างหน้า เห็นใจไหนเออเออ เจ็ดเป็นนี่ว่ะ ตัดพอ ทำจริงก็ไม่ทำ
แล้วกูก็สิมาพี่มาพี่ปุ๊พี่มาจับพี่ มาจับแต่พี่ยกขึ้นน้ำรถไถมันนี่มาสู้มันขึ้นนี่มายก พี่พากันมายกพี่พี่พี่ยก
แบบว่ายกเสาตั้งเหรอ
เออห้าวกับผ้าเดียวมามายกแต่พี่หื้นไปนะพี่พี่มาน้ำคอยพี่ ยกขึ้นไปวันนี้นะ
ประคองเขาเรียกประคอง
เออประคองมันดึงไปห้าวก็ยกขึ้นไปน้ำ
เออเราจะประคองตรงนี้
ประคองเป็นสายพันธุ์อย่าง
มาพี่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 ไม่ได้อยู่หันมาพี่สิพี่
เดี๋ยวซิจะไปยังไงเรารถมัน
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ไป
ที่ลอยดึงจะลอยขึ้นนะเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวให้ตั้งกล้องโทรศัพท์กัน
เออ
ดึงยากสิ
ค่อยค่อยดูนะใครลอยก็จะจับลง
เออ
ยกเสาเอกขึ้นนะคะโอ้ยโอ้ย
อ่ะมันก็ไม่เป็นดอกไม่เป็นหมากนะเฮ้ยดอกไม้
มันไม่เป็นหมากเลยมันเนาะลุงถามว่า
เออมันไม่เป็นหมากได้นี่
ลุงถามว่ามันเป็นลูกไหมมันไม่เห็นมีลูก
มันไม่มีเลยมันมันหล่นแล้วก็หล่นหมดเลย
เออ ไม่น่าก็ถึงตอนขายนะย่า
เดี๋ยวถ้ามันเป็นหมากผมก็เออมันเป็นหมากกีตานี่นะ
เออ มันมามีเลยพอมันมีสักหมากอ่ะมัน
ไม่ถ้าเป็นหมากเราจะได้เม็ดมันเพาะได้ไง
อืม
ระวัง
เขามีขายตัวพิมพ์เข้าไป
ย่าดูที่มันมีอะไรเนี่ย
บอก มีต้นมีต้น
เนี่ยมีไข่ไหม
คูณสามสีขายอยู่
อะไรอันนี้เหรอ
เออ มันออกมา
อุ้ยนี่ฉันชอบอันนี้นี่สีชมพูล้วนเลย
มันออกมา
นี่ย่านี่ชมพูล้วนเลยนี่
อืม ไม่ได้ไม่ได้จะเลย
อ๋อ
ย่าเบิ่งเนี้ยตั้งกล้องมัน
ต้อง ต้อง อืมอืมอืม
เออ
เอาแล้ว
หล่นได้ไง
งามงามงาม
นี่ไง
มันอ้าได้เท่านั้นเหรอ
อืมนี่ไง
งาม
นี่เด้นี่ใช้เชือกขาวนี่เด้
เรามาลุ้นกันนะคะ
ฮะ
นี่
ว่ารถ
งาม
ใช้เชือกขาว
มัน
แท้
นี่เด้
บ่ไป
รับหรือ
พอได้
ไหม
น้ำหนีมัน
เอาไปเซอร์น้ำข่าวนะคะไม่ได้ส่งกล้องหรอกเขาไม่ได้ส่งอันบอก
ไป
ของพวกมืด
มันติดฝ้าด้วยนี่ ยังจะสักสามสิบนาทีคงไปตัดกันเลยว่า
ดีบ้า
เนาะ
เร็วๆมันแดดฮ้อน
มันมีแดดไอ้เดี๋ยวนี้
มันฮ้อน
จ้าตู
ค่ะกล้องมันมันปัดเอ็ดคือไม่คือหมูแถวบ้านนี่
หนีบโน่นหนีบนี่ ร่วงกูขำกิ้งเลยมึง
อืม
เดี๋ยวเสียงเขา
นี่ใส่เสื้อ
มาเอามาใส่กับค่อยเนี่ยมา
บอกว่าอยากอยู่มุมน้ำมู
เอาไปเสื้อน้ำป้าไทยบ้านน่ะ
มันไม่อยากคือโม
นี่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 เอามาใส่ตรงป้ายนี่
เออ
มันหนีไม่ได้
มันทำไมหนีบเชือกไงมันหนีบไม่ได้
โอ้ยคอยกลัวแต่ว่ามันตกก่อนนะสิ
ถ้ามันไม่กลม
อันนี้มันกลมอยู่เนี่ย
กลัวแต่โทรศัพท์มันจะตกก่อนถ่ายอะสิ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่คือตัวพี่
ไปแล้ว
โอ้ยตกเลย
ไม่หลุดทะลุ
ไม่มีหลุดเออไม่มีหลุด
เนี่ยไอ้นี่มันกลมอยู่แล้วเหล็กข้างบนที่ติดตั้ง
มันมีผู้เจ้าไปเหยียบแต่
เออเอา
มีลังกาก็ได้ปะเฮ้ย
ไป
เอา
เอามาเหมือนทุกคนมา
เอา
มาทางนี้มาทาง
ได้หรอ
ช่องใหญ่
ค่อยนี่
วิวร้อยล้าน
เออตรงนี้โต๊ะ
นะมันไม่ได้มันไม่ต้องไปประคองผิดมาประคองทางล่างเลย
เออ คอยดูนะว่าเราจะไปตามรถหรือว่า
เดี๋ยวคนล็อกกัน
แปดศูนย์แปดเก้าแล้วงวดนี้นะนู่น
อืม
อื้อหือเอาเกะกะเลยวะ นี่นั่งไม่ได้ดีวะ
นี่มดก็กำลังขึ้น
โอ้ยมือนี้ปะเต
เอาล็อกอีกละหามเอ้ย
เจ้าผู้ใหญ่ใจดีไม่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวบ่มือนี้
กูได้ยังไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่
เอาแล้ว
ยังไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่อ้ยากกินคงอยากกินของแล้ว
เอาแล ว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
โอ้
กูเลยขึ้นมาสอหล่อแต่
ย
ไม่ใช่ไลฟ์
กูแบบว่าเก็บ
มันอยาก
สด
ตากล้องมาเรื่อง
เนาะ
ก็เมนอะไรสด
หน้าก็ใหญ่เลย
ไอ้กินจะไปมันก็บ่ายโมงแล้ว
เอา
เอาสตาร์ทติด
ไป เจ้ามุดไป
บอคอย
อย่าลายอย่าง
เอออย่าเพิ่งไป
อยู่นี่
หลาย
นะอย่าเพิ่งไปนะ
เอาไม่อยู่กับคนอยู่กับคน
เดี๋ยวมันโยก โยก
บ่ได้บ่ได้ต้องเว้น
อย่าระวังนะมันจะยกย่าไปด้วย
เบาเด้อเบาเด้อลูกเด้อ
ช้าๆเด้ อ เออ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  เออเออโอ้โห โอ้นี่นี่นี่
อ๋อ พอแล้วมืด
ประคองประคอง
พ่อสกอนมืดมืดพ่อก่อน
อีก พอ
เอาตรงๆกว่านี้ไม่ได้เหรอ
พอพอ
พ่อพ่อพ่อมาละไกลพ่อสกอน
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้วนี่แหละ
พ่อแล้วมาเอาไม้ค้ำสกอน
นี่แหละตรงแล้ว
นี่แหละ ถูกแล้วถูกแล้ว
แล้ว
มาเอาไม้ค้ำก่อน
เอาแบบเอ้ยอย่าปล่อยอย่า
มาเอ็ดไม้ค้ำ
โอ้
ปล่อย
ก่อน
ปล่อยไม่ได้ไม่รู้
อย่าปล่อยเด้ออ
โอ้
พ่อพ่อ
ย่าปล่อยเด้อ
มันละอันนั้นมันละง่อยไป
อ๋อพอดี
นี่แหละ
ละหาดพุดได้
เลยนะ
นี่แหละ
เออพอดีเลยนะ
มันง่อยไปแล้วยังมันหาด
นี่แหละจำได้เลยเวลาเราเล่นสงกรานต์มันจะอยู่อย่างนี้เด้
เอ อ
เออนี่แหละ โอเค
ตอนนี้กำลังกู้ไง กู้คืน
เอาซ้ำนี่นะ
เออ
เอาเอ็ดอันนั้นสะก้อนซ้ำนี้ล่ะเอาไปให้มันก็กอกไปเลยเลยมันนี่ มาเฮ้ยเสียมมา
ขวด เสียมบ่
โอ้ยต้องไปเอาเสียมดำอีได้บ่ายนี่ เข้าเสียมดำมาอยู่บ่ ไม่ได้เขาขุดหลุม ต้องได้ขุดหลุมเสียมประดาดาดาอยู่ไหน เสียมเฮาเฮานะ
นี่ดิ
คืออะไรวะ
ตีนเหยียบตาบเลยดิ
เดี๋ยวจะไปเหยียบในต้นนั่นน่ะกับแมนเลย
เฮ้ย
ต้นลูกมันนั่นน่ะ
นี่ก็ได้คือ
เราก็ช่วย
ต้นลูกมันบ่
กว่าจะ
เออ
ขึ้นนะคะ ยกขึ้น แล้วทีนี้ก็จะทำการ
ก็ไม่ต้องเอาไปแม่รถไถจอดไว้นี่ไปยัง
เอาไม้ค้ำ
เออ
ค้ำไว้ตลอดเลย
ทำให้ยัง
ต้องไว้ก่อน
วะมือแบบนี้
ทำให้ยัง
ไปไว้นี่บ่รถไถไว้นี่
เออรถไถไปนี่
บามืดออกไอเดียแบบนี้
มันตึงอยู่
หืม
มันตึงอยู่เนาะ
มาลุ้นจอดจอดรถไถไว้แบบนี้เลย
ไม่ใช่ ว่า มันจะเกี่ยวไหม
ถึงจะไอ้นี่
ไม่เราจะต้องใช้ไม้ค้ำสองฝั่ง
อาตาได้ไปเอาเสียมมาก่อนไปเอาเสียมก่อน
อะไรไม่รู้
มันคือหล่มวะ
ล้มแล้วมันไม่ได้หักแก้วมืด
มันไม่มีรากแก้ว
มันไม่มีรากแก้วมันเป็นมะม่วงมันเป็นต้นคูนตอน มันงาไปทั้งเลือลายมันก็ล้มไปทั้งนั้นล่ะ
เป็นยังคือว่ามีหักเกี่ยว
เขาตอน
เอามาตอนไหนดิต้นคูณ
เออเขาตอนเอาได้ตอนมาขายได้นี่นะ
แม่นบ่มันเขาติดตาบ่
เอาเราทำอะไรต่อ
ติดตามมันก็ได้ห้านะคือต้นยางเหรออันนี้เพราะมันไม่ได้ห้าเลย
เอาคูหลุม
นี่ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่าหลักประมาณนี้ค่ะ
กดไลค์เป็นกำลังใจอยู่ด้วยกันห้านาทีขึ้นนะคะ
ย่า ชีสักห้านาทีนะครับ
สวัสดีค่ะ